สวัสดีนะฮะทุกท่านนะฮะ ผม icehayha นะและวันนี้อยู่กับเกม Sleeping Dog โอเค มาก็ตื่นเลยนะฮะ โอเค นี่ก็อยู่อพาร์ตเมนต์ บ้านหลังใหม่นะ โอ้หรูนะหรู ติดหรูนะครับผม เราจะไปทำอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ไอ้ลงลิฟต์ลงลิฟต์ แล้วมึงทะเลาะอะไรกันวะ ลงลิฟต์อ้าวไอ้เชี่ยไม่ อ้าวโอ้โห ติดหรูอยู่ชั้น2ทุย มึงบ่นเชี่ยอะไรไอ้ผู้ชายนะฮะ นี่มึงจะรังด่าผู้หญิงเหรอฮะ ฮะไอ้เชี่ยนี่ก็รู้ว่าผิดมึงยังจะทำอะไรอีกฮะมานี่มานี่เออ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 มานี่มานี่จับแม่ง จับแม่ง นี่กด สัตว์ ไปทะเลาะกับเขาทำไมฮะ มึงก็เจ็บตัวหรอก เออ นั่นไงเอา นี่อะไร พี่อู้โอ้โหต่อยอะต่อยอะ ต่อยอะต่อยอะ นี่เอือโอ้โหกระจกร้าวอะ เล่นกับใครไม่เล่น อ่ะ กูจะไปไหนดีเนี่ย วิ่งกดชิปเอ้ยกดสเปซดีกว่าเออ วิรถ เฮ้ยรถ คันนี้แล้วกันไม่ใช่ เอามอไซค์ฮะมันง่ายดีมันสะดวกนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกด้วย <coughs> เราจะไปไหนดี <coughs> เฮ้ยเจ็บคอ เฮ้ยมีตีนให้ฮะมีตีนด้วยมีตีน มีเรื่องตรงไหนวะ ดูตรงแมปนะฮะไอที่เป็นรูปคนแดงๆนะคือ เราจะไปกระทืบคนนะฮะ เราต้องลงจากรถแบบสวยงาม เฮ้ยนี่เอื้อ นี่มากูจะมาซัดซื้อไก่มาแล้ว เฮ้ยว้าวยาวูโอ้ว้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่นี่นี่ นี่เอ้ยเคาน์เตอร์ทัน นี่หงาย เฮ้ยโอ้โหพระเอกชิบหายเลย เสียดายหน้ามึงเอเชียไปหน่อยวะนี่ เออ เออ ต่อยเออหลับมีบั๊กนิดหน่อย โอ้โอ้โหโอ้โห ต่อยท่ามกลางสายฝน เฮ้ยโอ้โห นี่ ไอ้นี่มันก็กันเก่งยังวะ อ่ะ ไอ้นี่ก็เข้ามาอยู่ได้มึงก็เข้ามาก็โดนตี มันต้องอย่างนี้ โหดเหรอ โหดนักเหรอ โหดนักเหรอ นี่มึงขึ้นมาเนี่ย ตึ๊บ ถีบขาหัก นี่ เอ้ย นี่ ขายอดหน้าเลย หลับเลย เจอกล่องพอดีนะ โอ้โห มีเงินอยู่220,000ในนี้มีเงินอยู่220,000อะไรอย่างงี้เหมือนจะเยอะนะฮะ แต่ตามจริงถ้าเราเอาไปใช้ แบบซื้อรถอะไรเงี้ย ถ้าใช้แค่ซื้อเสื้อผ้ามันก็ถือว่าเยอะ แต่ถ้าเราเอาไปซื้อรถแบบสวยๆอย่างเงี้ย โอ้โห รถคันหนึ่งแม่ง400,000 300,000แพงแพง ไม่ไหวนะ ไม่ไหว โอเค เข้าไป ยกล้อด้วย นี่ เราเป็นแว้นฮ่องกง ฝนตกนะ ฝนตกนะฮะ อ๋อ เราไปสีนี้แล้วกัน มันไกลเหมือนกันนะ แล้วทำไมเราต้องมาอยู่เมืองนี้ด้วยวะเนี่ย โอ้ ขับรถไกลเลยฮะ กราฟิกสวยนะเกมนี้ แล้วก็มีอะไร มีมุมหลายมุมที่หลากหลายนะ เนื่องจากเป็นฮ่องกงนะ แล้วก็น้อยเกมนักที่จะเอามาทำเมืองนี้เป็นเมืองเกม Open World นะฮะ ก็ <coughs> โอ้ย ก็ยังไงดีอะ ก็หนุกแล้วกันนะ แล้วก็บางครั้งเราเดินไปตามถนนก็จะพบขอทานนะ แบบแขนขาดข้างหนึ่งก็มีนะฮะ มีเยอะแยะนะฮะ คือในเมืองดูก็มีชีวิตชีวาดีนะ ไอ้เหี้ยนี่ตีนไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากมีเรื่อง เสียเวลานะฮะ เสียเวลาทำมาหากินนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผม แวนได้ใจมากเลย นี่ เฮ้ย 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 โอ้โห ชน ชน แล้วก็จะมีผู้คนนะ เวลาฝนตกเขาก็จะกางร่มนะฮะ บางคนก็เอาหนังสือพิมพ์ปิดหัว มันดูแบบ ธรรมชาติดีอะ แต่ว่ามันจะดูทื่อๆหน่อยตรงที่ NPC เวลาขับรถเนี่ยนะฮะ บางครั้งเราจะเดินข้ามถนนนะ มันเหมือนมันไม่เห็นนะ มันชนเลยฮะ มันไม่สน ไปผิดที่ ตอนนี้ ขอโทษทีที่ชน นี่จอด Bright by to be เนี้ย
啊，過嚟過嚟啊，過嚟啊
สิ่งของสภาพแวดล้อมอะไรเงี้ยมันดู
吓！唔好放喺度啊吓，凍晒啦！
Sorry.
點解你嘥晒時間啊？你知啊，我 Winston 咧就嚟同 Peggy 結婚噶啦，
ป้าครับผม
Yeah, you mentioned it the other day.
ตกภาษาจีนนะฮะป้า
Congratulations.
梗係啦，
ผมขอโทษจริงๆเลยนะว่า
到時間啦，阿 Peggy 咧就係想準備啲婚禮，咁佢又唔叫Winston，
ป้ามึงพูดไทยได้ไหมป้า ไม่โตขนาดนี้ป้ายังพูดไทยไม่ได้เลยนะโอ้ไม่ดีป้าไม่โอ้
我都搵人車佢。咁你啊唔介意啦嘛吓？
ไม่ได้นะเนี่
<laughs> No problem at all, Mrs.
ย
Chu.
好，咁就好啦。
โอ้ยจ้าเอาแล้วแต่มึงแล้วล่ะอ่ะมึงไปไป
走走啦，唔該晒啊！
มึงไปแล้วแต่มึงละ
我要多啲雞，你哋攞多啲雞俾我啊！吓，咪企喺度傻。
เนี่ยก็ดูสมจริงนะคนแก่ก็จะขี้บ่น <laughs> ไม่ใช่ มันดูเป็นธรรมชาติดีนะแต่บางครั้งก็เล่นจนเบื่อ
Hello, Wei. Thanks for driving me around.
Yeah, no problem. So, where are we going?
The flower shop. I still have to pick the color I want. You won't believe how much work it is to get <laughs> ready for a wedding.
พระเอก เราชื่อเหวยเชน
We've been planning for 8 months now, and there's still so much to be...
ประมาณนั้นนะฮะ และที่นี่คือใครก็ ไม่รู้โอเค เหวยเชนนะฮะ
So, Wei,
จำไว้นะ
do you have a girlfriend?
เราต้องส่งไอ้หานี่ไปที่
<clears throat> No. My life,
ร้านแห่ง หนึ่งนะมันคือ
it wouldn't be a good idea right
ร้านอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Your life is why it'd be good. You have to have someone you can be soft with, too.
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่มัน ไม่ใช่
It's very important.
<laughs> เรื่องง่ายนะ ที่เราจะขับ
If you're hard all the time,
ให้ถูกกฎจราจรนะไอ้เหี้ย
one day you'll...
กูเลี้ยวผิดโอ้โหเป็นไงครับไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะว่าจะตกออกจากที่นั่งนี้นะคือออกมาโอ้โหแล้วพระเอกมึงถึกมากเลยอะ อ้าว อีเพกกี้ตายฮะ ตายแม่งตาย <laughs> เข้ารถไม่ได้ด้วย เนี่ยแล้วขับรถดีๆนะ
So, Wei, do you have a girlfriend?
now. <clears throat> No. My life,
อ๋อมันก็ ถามเราประมาณ
it wouldn't be a good idea right now.
ว่ามีแฟน ยัง
Your life is why it'd be good. You have to have someone you can be soft with, too, Wei. It's very important.
นะเราต้องขับ ซิ่งๆนะ
If you're hard all the time,
เรามารอ ไฟเดี่ยวไฟ
one day you'll forget how to be soft.
แดง โอ้ใช้ไม่ได้รับไม่ได้ มันรับไม่ได้
You say so.
I do say so.
มันอะไรกันนะนี่
You are family now, Wei.
ไม่ใช่ละ
I have to look out for you.
เฮ้ยโอ
Ah!
โถ ถัง
So how do you get on with Winston's mother?
She's a handful,
ไหนดูหน้ารถ
but
เลยโอ้โหเละเลย
you know her bark is worse than her bite.
That I know. How about her meat cleaver?
มัวแต่ขับรถนะไม่ได้ดูซับไม่ได้ดูซับอังกฤษนะก็ไ
Ha! That's worse than her bark for sure.
ม่ค่อยรู้เรื่อง
No, she used to scare me, but then one day, I was having a problem with Winston.
แต่แม่งดีนะ พอรู้เรื่องบ้าง
He wasn't paying enough attention to me, too distracted with work.
เนื้อเรื่องเกมนี้
And Mrs. Chu gave him a big lecture in front of the whole gang.
ก่อนหน้านี้ผมก็เล่นไป นี่อันนี้ก็เล่นนาน พอสมควรนะเล่นมา
I thought she might use that cleaver on him.
เกือบจะกลางเกมแล้วนะมั้ง
Ever since then, Winston's been an absolute doll.
ก็
And even though she still yells a lot,
ก่อนหน้านี้เรามี เหมือนแบบจีบผู้หญิงคนหนึ่งนะแล้ว มันนอกใจเรานะ
I know her heart is
Well, you're lucky. My mother never liked my girlfriends.
I guess it's hard for the moms.
ชื่ออะไรนะ ทิฟ funny
Well, I mean, I used to have a thing for blondes, too.
ไม่มีอะไรแล้วฮะ
That drove her crazy.
โอเค ครับ
Bad enough if I went out with a Chinese-American girl, but a whitey?
โอ้ย
<laughs> Well, it's good to know she was loyal to her people.
No, <laughs> she's loyal to her prejudices, more like.
รถมัน แรงอะรถมันแรงมากอะ
That too?
รถมันแรงมากเลยอะรถมันแรงมาก โอเค สถานที่ต่างๆมีเยอะเลยนะ โอ้โห ผมยังไปไม่ทั่วเลย เฮ้ย เกือบ เลย
Here we are.
ไอ้เฮีย we are
Ah, so good to see you again. Welcome, welcome.
I'm here to finalize the details of the flower arrangement.
welcome welcome นะ ฮะ
<laughs> Yes, yes.
I'm just the driver.
อะไรพี่แว่น กูเป็นคนขับรถ <laughs> I'm just the driver
I'm just gonna change back and then we'll be done.
มันคงนึกว่าเราเป็นเจ้าบ่าวประมาณนั้นแหละฮะ
Actually, there is one other thing.
โอ้โห
Black orchids. This probably sounds silly, but it was my mother's favorite flower,
อ๋อที่มันคุยในรถก็คงแบบว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย
and now that she's gone,
ทำไม ไม่มี แฟนล่ะนะอย่างเงี้ยอย่าง
I was thinking that I'd love to have a black orchid centerpiece.
เงี้ย บาบาไปนะ
I'm afraid that's impossible. <laughs> There are none to be found in Hong Kong.
Really?
อ้าวอ้าวอ้าว
All right.
เฮ้ยแป๊บนึง
Next, we need to pick up the wedding cake.
So you got...
Hey, come back!
ไม่แบ็คไอสัตว์กูจะไหว้เจ้า นี่ <laughs> จุดไฟ เออ <laughs> เออ เออ โอ้โห สุดยอด นี่ ไม่รู้ดิ อันนี้สำคัญกว่านะเฟ้ย หายากนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่อีก โดเยย โยเยย เปิด โห เงิน 5,000 เองเหรอ ทำไมมันน้อยอย่างวะ Get back in the car นะฮะ ได้เลย กูไม่ จะเอาอันนี้ก่อน นี่ เสร็จแล้ว อ่ะ กูจะกลับยังไงอะ อ๋อเราต้องขึ้นทางขวา
Winston's in charge of that.
อ๋อ มัน เป็นแบบรถเอเชีย
He knows I'm very particular about cakes, but he promised I wouldn't be disappointed.
ผมลืมไป ถ้ารถ ยุโรปจะฝั่งซ้ายนะ เพราะถนนมันจะคนละฝั่ง กัน อะไรบ
I'm sure Winston will impress me.
ลาบลาบลาไปนะฮะ
It's our wedding after
And your wedding has to be perfect.
ว่าติด นิสัยขึ้น GTA นะ ขึ้นทางซ้ายนะ
Now you're getting it.
ฮะ อะไรนะ Emergency Shop Call อะไรนะ
My car! My car!
Stop the robbery มันเหมือนเป็นโจรหรืออะไร
<sighs> Yeah, she loved Hong Kong, but she wanted to give me and my sister a change of scenery.
มัน เหมือนแบบว่า มีเมสเสจ เข้าอะไรเงี้ย
Oh, were you being a bad little boy?
ซึ่งเราผมอ่านได้ไม่ค่อยเข้าใจเท่า
<laughs> No,
ไหร่
it was Mimi, my sister. Growing up in Old Prosperity, she
อังกฤษไม่แข็ง แรงในแกป
started down a particular road and couldn't get off of it. And my mother hoped that moving to San Francisco would shake her up,
รู้อย่างเดียว เหมือนแบบมีโจรอะไรสักอย่าง นั่นแหละ
change who she hung out with, you know?
Did it?
Yeah, for a while.
But some habits die hard, you know? Some don't die at all.
ถ้าไม่รู้นะว่าใช่เปล่า
I'm sorry, Wei. Winston mentioned that she passed away.
ช่างแม่งเรามา สนที่ภารกิจนี้ กันก่อนแล้วครับ
I didn't mean to bring it up.
มึ
Hey,
งพูดเสร็จ ยัง
isn't that a van from the wedding cake company?
Hang on.
What are you doing?
Yeah, the guy had the wrong address.
เอา
Winston asked me to make sure the cake was delivered.
มีการไล่ล่าเกิดขึ้นแล้วนะครับ
He's so thoughtful.
กูจะเอาเค้ก
Wait, slow down!
กูจะเอาเค้ก
<sighs> Peggy, if we don't catch that van, you won't have your special cake at your wedding.
มันบอกให้เราขับรถช้าๆ หน่อยกูไม่สโลว์แล้วกูจะเอาเค้ก
What? Faster, fast, go fast!
กูจะแดกเค้ก เค้ก เค้ก อยากแดกเค้ก เอาเค้กกูมา no โอ้รถมึงแรงกว่ารถกูอีกเหรอ ยิ่งขับยิ่งโอ้โอเคโอเค <coughs> ทางตรงนั่นแหละ มึงแพ้กูแน่ เฮ้ยเฮ้ยรอจะปัดนะโอ้รถมึงแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้โหแบบเดลิเวอรี่จริงๆ เลย
He's not pulling over.
You're a gangster. Do something. Get out there and get him.
Here, take the wheel.
Careful, don't hurt my cake.
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอย เอ้ย
Don't worry. Get that van.
เฮีย เราจะต้อง hijack นะ โดยการปีนจากรถนี้ไปอีกรถหนึ่งนะ โดยการกระโดดแบบหล่อๆนะ
Go, go.
เอ้ยเฮียมึงอย่าพูดดิวะ เสียสมาธิ
You can do it.
เอ้ยเอ้ย โอ้ you can do
Get closer. Oh my God.
มันใกล้ไปนะ นี่นี่ได้แล้ว
I'll follow you.
ได้แล้ว เอ้ย no ตกจากรถ ตกรถนะ
Hey, isn't that a van from the wedding cake company?
Hang on.
What are you doing?
Yeah, the guy had the wrong address. Winston asked me to make sure the cake was delivered.
หรือว่าใน message นั้นมัน จะ เชื่อมโยงกับอันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
He's so thoughtful. Wait, slow down!
<sighs> Peggy, if we don't catch that van, you won't have your special cake at your wedding.
What? Faster, fast, go faster!
ไอ้เหี้ย ตอนแรกมันบอกให้เราขับช้านะ แต่พอเราพูดอย่างแบบมันเป็นแบบอะไรสักอย่าง special cake เหี้ยสักอย่างนี่แหละ มันก็ผู้หญิงเราก็บอกโอเค มึงขับเลย มึงรีบไปเลย เร็วๆเลยเร็วๆ
He's not pulling over.
You're a gangster. Do something. Get out there and get him.
Here, take the wheel.
Careful, don't hurt my cake.
Don't worry.
Get that van.
มึงรีบไปรถนั้นเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Go, go.
นึงเดี๋ยวมันจังหวะ มันไม่มีจังหวะเลยโอ้
You can do it!
อ่ะ กูกลับ
Get closer!
โอ้ยไอ้เหี้ย
Jump!
จำแล้ว
I'll follow you!
เอาอีนั่นก็ชนไปช่างแม่งกูไม่สนกูสนที่เค้กเค้กเอ้ยจะตกคลิกขวาโอเคโอ้โหพระเอกอะไอ้ยามึงไปไหนมึงมานี่
Relax, I just want the cake.
What? This is my cake! Mine!
Look, I don't know what Dog Eyes is paying you, but it's not worth it for a wedding cake.
I don't know no dog eyes. This is for my wedding! My wedding is going to be perfect, you hear? Perfect! You want this cake, you're going to have to pry from my dead fingers, you hear?
Perfect พ่องอะ นี่ถีบแม่งตกเลย My cake my cake my cake เค้กของฉั น
Tell Winston I got the cake.
เนี่ยชื่อคลิป แม่งเลยสัตว์
Wow, that's great. I'll take it right to him.
มีปัญหากับเค้กนักเลยนี่ ไง
All done.
<sighs> Thank you, Wei. Thank you.
ขับมันไปที่วัดนะ
You know, it makes me think.
Uh-oh. <laughs>
ไปทำสังฆทานนะทุย
The wedding just perfect without that.
ฮ่องกงไม่มีนะ ฮ่องกงไม่มีเฮ้ยโอ้โห
We're going to the temple.
I knew you'd understand.
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห
Do you have any family here at all?
พื้นถนนมัน ไม่ดีเลย
No, not anymore.
Well, you're wrong, Wei. You have family. You have us.
Thanks.
No, I mean it.
เนี่ย ฮะจากเมื่อกี้ผม
I know Winston's work
เห็นผ่านๆก็จะมีตามมุมถนน
rough, but
อะไรอย่างเงี้ย
it makes us a family, too.
ตามหัว มุมต่างๆก็จะมีการแบบ
Yeah, I appreciate it.
มีนักท่องเที่ยวเงี้ยมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยคือเมืองมันดูแบบหลากหลายมาก
Man needs brothers, uncles, sisters, too.
นะ
Help me with that sauce out.
ซึ่งผมคาดว่าถ้าเป็น GTA 5 เนี่ยผมว่าน่าจะ
Don't laugh.
หลากหลายมากกว่านี้อีกนะ
It's very important. You know, I could probably set you up.
แต่ เราไม่ได้ไปเทียบกันนะคือจะบอกว่าแค่นี้ยังโหดีนะเกมนี้ที่จริงมันคือ
You're good.
Thanks,
ฮ่องกงนะ ทู
but I'm not looking for anything serious right
คามฮ่องกงนะแต่
now. I wouldn't want it to reflect poorly on you.
Activision เขาไม่ได้ทำ ต่อ ก็ Square Enix เลยมาทำ
Uh-huh.
แทน
You're still playing around, huh?
เป็น
Well,
Sleeping Dog นะ ชื่อแนวเดิม
let me know if you ever change your mind.
อีกนะ
I know some nice girls.
โดยที่เราเป็นพระเอกนะเหวยเชนนะเราจะต้องเป็นทั้งคนดีและคนร้ายนะโดยการที่เราเป็นตำรวจแต่ไม่มีใครรู้นะจะมีรู้อยู่แค่ไม่กี่คนอะไรนี่มันอะไรกันเนี่ย
Wait here. I'll be right back.
แล้วเราจะทำไงดี <coughs> อ๋อขึ้นไปนะเราต้องขโมยนะขโมยพระนะฮะทุย นี่โอ้ขโมยชุดพระไอชิบหายนี่โอ้โหรอยสักเยอะนะมึงจะเป็นเส้าหลินนี่
What are you doing here?
<clears throat>
เออ เออ
When energy flows among flowers, we are all everywhere.
โอ้โห
I am here,
กระแดะเก่งนะโกหกเก่งนะเรา
not here. I love.
พอดีกูปวด เยี่ยวอะนะ
Ah, brother. So true, so true.
โอเคโอเคเรื่องจริงเรื่องจริงโซทูพ่อ
You don't belong here.
What is belonging, brother, when we're all part of the same cosmos?
I guess failure is impossible.
ไอ้ชิ้นนี่ทำไมไปง่ายอย่าง อ้าวมันอยู่ไหนวะ นี่คือใคร อ๋อนั่งสมาธิ นั่งสมาธิปลูกปะการังนั่งจักว่าวถุย
Hey, who are you?
Well, who is anyone? When we are all each other, part of a single great organism that never dies.
Ah, brother. So true, so true.
ทีนี้เอาอีกแล้วโซทูอีกแล้ว เราก็เดินไป โอ้ยเฮียไม่ไหวละ เดินแม่งอย่างเงี้ยเลย มาเอาต้นไม้ อ้าว
You stop right now!
Find the way back to เอ้ยอย่านี่มึงจะสู้กูได้เหรอฮะนี่นี่กูสิทธิ์พี่แก้วปาวยูนทุย มึงจะอะไรชูชิมิงนี่ไม่ใช่ละนี่นี่นี่โอ้โห18บวกด้วยเออย้ำ18บวกเกมนี้ ฮะ เนื่องจากเนื้อหาในเกมมีความลามกนะทุย มีเนื้อหาที่รุนแรงนะฮะแล้วก็voice นะเป็นแบบเขาเรียกคำแบบ ภาษาที่รุนแรงประมาณนั้นมีคำหยาบว่าง่ายๆอุ้ยอุ้ยมึงเคาน์เตอร์เหรอมึงเคาน์เตอร์อุ้ยอู้ไอ้นี่เฮียนี่โหดอีนี่โหดอีนี่โหด ถีบแม่ง มึงจะไปไหนมึงมานี่ ถีบขาโอ้ไม่ใช่โอ้หลับเลย ถีบขาแม่งหักเดินไม่ได้เลยมึง จับแม่งกดพื้นมึงไปไหนมึงมานี่เฮ้ย นี่ นี่ ตายยากนักแล วิ่งแล้วไอ้ตรงนั้นไม่สนเอาไอ้นี่ดีกว่าเยอะดี วิ่งแล้ว กระโดดถีบเออโอ้หลบได้ไม่หล่อเลยนี่มึงอะไรฮะอะไร นี่เอ้ย นี่ นี่กระโดดอ่ะกูเคาน์เตอร์ได้หมด อู้เออ โอ้มึงจะถ้ามึงจะบล็อกกูได้ขนาดนี้กูไม่เล่นกับมึงแล้ว เอ้าโอ้แม่งโหดอะ นี่นี่ <laughs> ถือแม่ง ไปไหนนี่ เราต้องรอเคาน์เตอร์นะฮะเพราะว่าเราสู้กับมันไม่ไหวไม่ป้องกันตัวเก่งเหมือนกันนะฮะ เอื้อขาหัก เฮ้ยเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ <laughs> ถีบแม่งเลย ไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโหดอะ เราต้องเคาน์เตอร์อย่างเดียวแล้วล่ะเราสู้อย่างนี้ไม่ไหว นี่ลวง เอาเฮ้ยโอ้โห เคาน์เตอร์ใหม่นี่ กระทืบแม่งเงี้ยมึงจะได้ตายไวมึงจะได้ตายไวโอเค วิ่งฮะวิ่ง run for your life วิ่ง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  โอเคขโมย ขโมยเสร็จแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย เข้าประตูเข้ารถ
You got them? Oh, wait, thank you so much.
Thank you so much.
How can I say no? Peggy, do you have any Winston's clothes in the back? I don't think these robes gonna make the right impression.
What do you think about this?
Yeah, sure. Cops, perfect.
อ้าวเนี่ยตำรวจนะผมไม่ชอบผมเบื่อตรงนี้แหละที่ต้องหนีตำรวจ
Hiya.
เพราะกูเป็นตำรวจอะแล้วตำรวจเกมนี้แม่งอยากจะบอ กว่า
Don't touch the paint.
ขับเร็วเหมือนกันนะเนี่ยหนียากอะเราต้องเข้าซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เร็วให้ ชุบแบบมันเร็วอะแม่งเร็วอะ หนียากอะ
Go, go!
โกป้างอะโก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 คัน เนี่ย เราต้องเลี้ยวเยอะๆนะตำรวจมันจะเลี้ยวช้ากว่าเรานะ เลี้ยวไม่ให้เยอะที่สุด เข้าซอยได้ยิ่งดีนี่ นะแม่งกว่าจะถึงโอ้เราเนี่ยเราแซงได้แล้วเนี่ย นี่เป็นไง perfect นะครับผม
Oh, thank you, Wei. Thank you.
It was my...
Ah! Your mother would be proud of
อีก 300 กว่าเมตรนะฮะ
I hope so.
<laughs> ไม่ใช่เมตรดิว่ามัน M อะตัว
Sometimes I wonder.
M อะ
you. No, I can see it. Life isn't perfect. It never is.
เออใช่ละมั้ง เออใช่ใช่ใช่
Peggy, I...
Nope. I know. Women's intuition. It's the same with Winston.
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยนี่นะ
Look out!
เราไม่ผิดนะเราไม่ผิด
Thanks.
That's the secret.
ส่งแม่ง
You do what you have to do, but you always remember your family. Remember the people who love you. Then you'll always be happy.
ขออะไรจ้ะ อ้าวไม่มาใส่เสื้อกล้ามมา
Thanks for being so helpful, Wei. I really appreciate it.
Of course.
Sometimes this wedding thing stresses me out. There's so much to get right, and you only get one try.
โหใส่สูทอะสูท เท่อะ ใส่เสื้อกล้ามไม่ชอบ
Don't worry. It's gonna be perfect.
Oh, it's so nice to find someone you can really rely on. I can see why Winston likes you.
กล่าวลากันเสร็จแล้ว โหเวลอัพเวลอัพ แหลมแหลม อันนี้แล้วกัน นี่มันร้านอะไรวะ โห รถบังคับ รถบังคับเปิดยังหนูอยากได้ไม่ใช่ละ เฮ้ย อีนี่กระเป๋าถือกระเป๋า กระตุกแม่งเอ้า ไม่ใช่กระเป๋าเฮ้ย กระตุกแม่งเลยสัตว์เอ้ยเอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับตกหยิบแม่งหยิบกระเป๋า เอ้ยเอ้ยโอ้กระเป๋านี้แจมแจมหยิบขโมยขโมยเฮ้ยเฮ้ยมาเอากระเป๋ากูทำไมเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีเลย มานี่นี่ วิ่งขโมยกระเป๋าขโมยกระเป๋า สัตว์ไม่ใช่ละ โอ้ยทำอย่างกูอยากได้มากเลย เอาไปเถอะ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะฮะ ก็ โอเค เกมต่อไปเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับผมบ๊ายบายไปเล่นต่อแล้วมันๆดีโอเค